ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้มีเหรียญของหลวงพ่อวง วัดโกรกแก้ววงพระจันทร์นะครับ อยู่ในเขตของอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะจะออกในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ผ่านมา ผ่านมาได้สักพักแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเป็น เนื้อ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่มีห่วงนะครับ แล้วก็เจาะห่วงด้วยนะครับนี่นะครับ ดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่ที่มีห่วงนะครับแล้วก็เป็น ลักษณะของพิมพ์ พิมพ์รูปไข่นะครับ เป็นเหรียญหน้าตรงนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะแค่ครึ่งองค์นะครับ นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น องค์หลวงพ่อนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะ มีชื่อไว้นะครับ หลวงพ่อวงนะครับนี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกอักขระบาลีนะครับ นี่นะครับอักขระบาลีสี่ตัวนะครับ เหรียญค่อนข้างจะ สวยทีเดียวนะครับคือเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับ ลักษณะก็จะเป็น ค่อนข้างจะคมชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ที่เป็นด้านหน้านะครับ นี่นะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่มีโค้ดนะครับ เขาไม่ได้ลงโค้ดไว้นะครับ เดี๋ยวมา ชมด้านหลังนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเหรียญค่อนข้างจะบางนะครับ เห็นนะครับ เป็นเหรียญค่อนข้างจะบางและก็เบานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น เป็นหลังยันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยันนะครับก็คือเป็นยันตัวนะนะครับ แล้วก็มีลวดลายอยู่รอบนะครับ นี่นะครับ จะเป็นยันตัวนะนะครับ แล้วก็จะเขียนกำกับไว้ด้วยนะครับ ความดีรักษา คนดีนะครับนี่นะครับ ความดีรักษาคนดีนะครับแล้วฝั่งนี้นะครับ ความชั่วรัก ความชั่วทำลาย คนชั่วนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะ ก็เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ เขา บอกไปว่าเป็นงานผูกพัดสีมานะครับ นี่นะครับ วัดโกรกแก้ววงพระจันทร์นะครับ อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับ บอกวันเดือนปีพศไปด้วยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ กุมภาสี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ นำมาได้ชมนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่นำมาได้ชมนะครับ สำหรับเหรียญนี้รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญที่ เหรียญที่ดูง่ายๆนะฮะและสวยงามนะครับ นะครับ ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ครับนี่นะครับก็เหรียญ ของหลวงพ่อวงวัดโกแก้ววงพระจันทร์นะครับ วัดโกแก้ววงพระจันทร์นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็จะ เป็นวัดที่ เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมะด้วยนะครับ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็ที่วัดนะครับเขาก็จะมี เกี่ยวกับหุ่นปูนปั้นนะครับ เรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับ ตั้งแต่ พระองค์ท่าน ประสูตินะครับ จนถึง ปรินิพพานนะครับ หุ่นแต่ละตัวที่วัดนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะสวยนะครับแล้วก็ทำไว้ดีทีเดียวนะครับ เขาได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่วัดนะครับ ยังมี ที่ว่าเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำสมัยที่ หลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ ของวัดละหารไร่นะครับ ท่านไปนั่งกรรมฐานที่นั่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับใน ส่วนของส่วนที่เป็นถ้ำนะครับ ใครอยากจะไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมชมก็ตอนนี้ก็ไปได้นะครับ ซึ่ง ทางวัดเขาดูแลไว้อย่างดีนะครับ แล้วก็ไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ ซึ่ง ทางวัดเขาได้เปิดให้ คนที่สนใจอยากจะไปศึกษาหาความรู้นะครับ ก็ไปเที่ยวได้นะครับ โอเคครับแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ